โอเค
โอ้ยอืม
พี่อ้อเป็นอะไร
โอ้ยดูสิเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้จะส่งดาวให้คนโน้นคนนี้ก็ส่งไม่ได้อ่ะ ทำยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาจะไปยากอะไร มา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 เดี๋ยวมิ้นพาทำมา
อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนให้เราไปตรงที่คลิปที่จะส่งดาวให้เพื่อนนะคะ จากนั้นเราจะเห็นสัญลักษณ์รูปดาวอยู่ฝั่งขวามือด้านบนนะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีดวงดาวต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือมิ้นผูกไว้กับเบอร์มือถือของเรานะคะ เขาก็จะหักเงินกับเบอร์มือถือของเราเลยค่ะ
พอพี่อ้อซื้อเสร็จแล้วใช่ไหม เข้าไปตรงดาว เนี่ยกดไป เออ ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหม มันมีดาวมาให้เนี่ย50กว่าดวง ตัวเองอยากให้เพื่อนกี่ดาวล่ะ ให้ดาวหนึ่งใช่ไหม เราก็กดไปเลย เออ กดส่ง เนี่ย เห็นไหม ได้แล้ว เสร็จแล้วแค่นี้เอง จะไปยากอะไร เข้าใจยัง
อืม โอเคโอเค
เอาจะส่งให้ใครบ้างล่ะ ส่งให้ผู้สาวบอก
เดี๋ยว